สวัสดีค่ะพบกับตลิ่งชัน honda อีกแล้วนะคะ วันนี้เอ๋จะมาแนะนำ Civic Turbo RS สีใหม่ล่าสุดสีแดงอิกไนต์ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,219,000 เชิญชมได้เลยนะคะ ไฟหน้าและไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED ค่ะ กันชนหน้าและกระจังหน้าแบบสปอร์ตแบบ RS เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวและเลนส์วอชค่ะ มือจับแบบโครเมียมรมดำมาพร้อมกับกุญแจสมาร์ทคีย์พร้อมด้วยรีโมทสตาร์ทรถค่ะ ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วมาพร้อมกับดิสเบรก4 ล้อเลยนะคะ เสาอากาศครีบฉลามค่ะ สปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ กล้องมองหลังสามารถปรับมุมมองได้ 3 ระดับค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ RS ค่ะ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินได้ถึง E20 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 VTEC Turbo 173 แรงม้าค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมกับ Multifunction Paddle Shift Adaptive Cruise Control และมาพร้อมกับ Honda Sensing ค่ะ ม่านวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT ค่ะ เครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แอร์ Auto แยกปรับอุณหภูมิซ้ายและขวานะคะ ปุ่มเบรกโฮ ปุ่มเบรกมือไฟฟ้า มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode ค่ะ กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติค่ะ เบาะหนังเย็บด้ายแดง ฝั่งด้านคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสีแดงใหม่สีอิกไนต์หากลูกค้าท่านไหนอยากชมรถตัวจริงเชิญสัมผัสได้ที่ตลิ่งชัน Honda ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Honda PR7 Group ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ